ลุยกันเลย ลุยกันต่อเลยครับ เจ้าจอมโหด สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ ใส่ไม่เยอะนะ ใครสนใจวิ่งงานกับทีมงานเรื่องแสงเคหกิจก็ติดต่อมาได้ครับติดต่อกับทางเราก็ได้ ทางหัวหน้าจร๊ยก็ได้ครับต้องการรถเยอะมากเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ คุณปู่ได้มาช่วยงาน เดี๋ยวต้องไปสอบถามหัวหน้าจร๊ยกัน โอ้ ท่ามกลางความโหดร้าย <laughs> เฮ้ย เอ้ยกินกาแฟไหม กิน เดี๋ยวซื้อมาให้ครับ ดู ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ครับ ฮะ เอารถมา รถอยู่สุรินทร์ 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 เฮ้ย โอ้ คุณปูนี่ก็อันตราย โอ้ตรงนี้ก็ลื่นครับ เฮ้ย ไปไม่ได้ <laughs> ฮะ โอ้ย เฮ้ยจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย จับมือหน่อยดิเนี่ย <laughs> เขาวางแผนกันเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยดึงคุณปู่ลงมาหน่อยดิ ดึงคุณปู่ลงมาหน่อยดิให้2 ขวด เฮ้ยเอาจริงๆเว้ย ดึงคุณปู่ลงมาหน่อยให้2 ขวด ดึงมาเลยดึงมาเลย ใช่ ดึงลงมาเลย2 ขวด <laughs> โอ้เดินค่อนข้างจะลำบาก เอ้ย โอ้ นาทีระทึก ทางนี้PC 200ครับขีด3ส่วนฝั่งนี้ก็ ปืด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  สู้มากครับทีมงานนี้มาทีไรก็เร้าใจทุกที มีอะไรให้ FC ได้ดูเยอะ ยิ่งทำงาน2 ตัวด้วย ยิ่งเร็วครับงาน แล้วก็รับลูกน้องเก่าๆมาหมดเลยครับ เพราะแกจัดหนักจัดเต็มเพราะว่างานข้างหน้ามันเหลืออีกเยอะ เข้าฤดูฝนแล้วครับ เพราะว่า จะเข้า เขาทำนากันแล้ว <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็มีงานพอได้ทำอยู่งานหลวงครับนี่แหละ ใครที่ฝนตกทำงานไม่ได้ครับ เดินทางมาสอบถามหัวหน้าจร๊ยเลยว่า ให้ผมวิ่งด้วยได้ไหม <laughs> วิ่งใกล้ๆครับเนี่ยครับ50 บาททางแข็งๆไม่น่วม สบายๆใส่ไม่เยอะ เพราะว่าเถ้าแก่เขาสั่งมาเลยห้ามใส่ให้รถเยอะเพราะว่า รถเขาจะหนีหมด หัวหน้าจร๊ยก็จัดไป ใส่3บุงกีเอง อันนี้กำลังสูบน้ำอีกครับอีกสระหนึ่งประมาณ 4-5 ไร่ แต่ตอนนี้เอาตัวนี้ให้จบก่อน ต้องการรถ ด่วนเลยครับ อ้าวถอยมา นี่ครับไร้สังกัดรับเต็มๆครับ3 คัน รอบละ150 บาทครับ3 คันของไร้สังกัดดังซึ่ง <laughs> รอบละ150 บาท ไม่เปลืองเชื้อเพลิงเยอะครับนี่ครับมองเห็นรถดำตรงนี้ไหม ขึ้นไปก็ดำได้เลยครับ ทำงานได้เร็วมากครับ หัวหน้าจร๊ย อันนี้ห้ามขึ้นไปข้างบนเด็ดขาดครับเพราะว่า <laughs> มันชันมาก อันนี้90 องศาเลยนะ ความชัน ไม่มี slope ส่วนเจ้า M6040 ก็ control โดย1ดีเซลครับ คนเก่าเคยขับรถคงคุยตอนยังไม่เปลี่ยนหัวครับ เดี๋ยวนี้ก็มาขับรถไถแล้ว อ้าว ไปเลย เฮ้ย จะแสดงอะไรอ้าว เฮ้ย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  เฮ้ย <laughs> จะจูบปากคุณปู่ <laughs> ดึงลงมาไหม ไอ้จูบตูดดิไม่ใช่ปากปากอยู่ข้างหน้าพูดผิดไว้ <laughs> โอ้ ลูกน้องเขาจอดคุยกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ ระวุ่นระวายเหมือนกันเล็กน้อย หัวหน้าจร๊ยต้องจอดรอครับเพราะว่า รถมันน้อย วิ่งอยู่5 คัน สาลูกนี้ก็ตกประมาณ2,000 กว่าเที่ยว อันนี้น่าจะได้ระดับแล้วมั้ง เป็นสระ กลางหมู่บ้านครับ ประปาเห็นไหม เพราะว่าฝนมานี่ก็ตรงนี้น้ำจะใสมากครับ ตอนยังไม่ขุดใสมาก อันนี้ขุดแล้วก็น่าจะเอา เขาเรียกอะไรทำให้น้ำมันใสปูนขาวครับ น่าจะเอาปูนขาวมาโรย แล้วก็ ใช้ ขี้วัว <laughs> สูตรชาวบ้านเลยครับขี้วัว หรือสารส้ม ประมาณนี้ครับ ที่จะทำให้น้ำมันใสได้ ใส่ไม่เยอะนะนี่210วิ่งแบบแทบจะไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยครับ ดูก็ใส่50 บาท แต่ก่อนหัวหน้าจร๊ยไม่ใส่อย่างนี้ครับใส่อัดหน้าอัดหลังเต็มเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาใส่แบบนี้เลย ฟันปีศาจก็แหลมมากครับแหลมคม ดูความใหญ่ของบูมแคทกับเจ้าโคมาสุ PC 200เท่ากันนะแต่อันนี้ arm จะใหญ่กว่านิดนึงอันนี้จะเรียวๆครับ arm ของเจ้าโคมาสุ อันนี้จะ arm จะ หนาอ้าวส่วนก้นบูมนะ แคทจะใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่านะช่วงกลางๆนี้แคทจะเล็กกว่าโคมาสุบูมครับ นี่เปรียบเทียบได้เลยครับ เอามาแล้วครับ นี่รถบริษัทเลย ไม่จำเป็นต้องเครื่องใหญ่ครับ ขอให้ใจรัก อันนี้เจาะ ตรง คันเร่งหมดแล้วนะ ให้มันทะลุเหยียบให้สุดไปเลย <laughs> เดก้าครับเจ้าร็อก2บริษัทนี้ชอบเอา ร็อกกี้มาเปลี่ยนหัวเป็นเดก้าครับ body ทั้งหมด เป็นร็อก ส่วนหัวอย่างเดียวครับ หัว จะเป็นเดก้า เจ้าหัวเบน ร้อนมากครับ คุณปูนี่โคตรร้อนเลยแหละ อ้าวไป น่าจะเจอหินครับ โอ้ แบบอุ้มๆเลยครับ คุณปู่นี่สบายครับ ไม่ค่อยมีใครเข้าไปมีแต่ร็อกคงคุย คันสีขาวนี่แหละไม่ค่อยมีแรงขึ้นตรงนี้ก็เลยเข้าเจ้าคุณปู่ เพราะว่าทางมันชัน เสี่ยงกับการ ไหลลงคืน อ่ะ ถอยไป แดงชึงคืงครับ เดี๋ยวมาดูความไวของคุณปู่กับเจ้าแคท อย่าเทียบความเร็วกันนะ เพราะว่าคุณปู่จะเนิบเนิบ และปุ้งกีจะเล็กกว่าเจ้าแคท นี่ครับเทียบกันเลยครับ อันนี้ต่อให้หนึ่งปุ้งกีก่อนว่าใครจะออกก่อนนะ คุณปู่จะใส่ได้สองปุ้งกีแต่แคทอ้าวแคทเริ่มต้นละหนึ่ง คุณปู่สอง แคทเริ่มจะแซงแล้วนะ อ้าวแคทสองแล้วครับคุณปู่ก็เนิบนาบเนิบนาบอยู่ อ้าวสาม แคทไล่ทันแล้วครับ แคทสามแล้วครับ คุณปู่เริ่มลงแล้วครับอ้าว แคทจึบเลยครับแคทแซงแล้ว ตักแล้วครับ <laughs> แคทแซงแล้วนะคุณปู่ก็เนิบเนิบอยู่ โอ้ยสี่ โอ้ยคุณปู่เร็วๆหน่อยสิเขาต่อให้ตั้งหนึ่งปุ้งกีแล้ว เรียบร้อยครับแคท แซง แคทออกแล้ว คุณปู่ก็เนิบเนิบเหมือนเดิมครับ เพราะว่าคุณปู่ก็แก่แล้วนะ ก็เนิบเนิบไปเรื่อยๆ นะครับ สรุปแล้วการแข่งขันครั้งนี้ก็คุณปู่แพ้เช่นเคยครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับให้กับ ทีมงานนี่เลย ทีมงานเรืองแสงเคหกิจหรือว่าหัวหน้าจอยสายโหด ติดตามได้ที่ช่องหกล้อดั้ม Green ครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ